ต้องเอาร้อยสามสิบเขาออกนะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ
ปิดประตูไหมปิดประตูไหม
อ่ะ เราก็มาดูคันที่สามครับสำหรับคลิปนี้ มาดูครับ เดี๋ยวจะให้พี่เก่งลองให้ดูนะครับคันนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเป็นรุ่นไหนครับปึ๊บ นี่
ดูที่เก่งนะ
เอส เค สองร้อย รุ่นแปดครับตัวนี้ Super X
ครับ
คันนี้ราคาอยู่ที่
ได้ไปผลนะครับดู
หนึ่งล้านแปดแสนสองหมื่นบาทครับ
ร้อนร้อนร้อน
ล้านแปดแสนสองหมื่นบาท
อันนี้พี่เก่งลองนะครับช่างเก่ง
เดี๋ยวให้พี่เก่งลองให้ดูครับ
ถอยก่อนเด้อพี่
ถอยไปก่อน ถอยไปก่อนเด้อ <laughs> เออเออเออ
ไปไหนก่อนไปไหน
ถอยไป เปิดแอร์หรือยังน่ะ
เปิดแอร์ยัง
<laughs>
เปิดแอร์ยัง เปิดอยู่ ไปไหนก่อนเด้อ
เปิด เปิดแอร์ยัง เดี๋ยวก็ร้อนหรอก
นี่เอาเลย
เดี๋ยวลองดูระบบก่อนครับพูดแดดร้อนมากเลย
รถเขาล้างครับเพื่อนหมดแล้ว
ลองได้ลองได้ครับ โอ้ เอ่อ กิบเลยครับ ตักตรงนั้นเลยพี่ พอ จ้วงกองนี้เลย เสียงนิ่มมาก
ไอ้สนั่นนะ
เป็นไร
ซ้ายขวาบอก ไปวิ่งซ้ายขวาบอก ขยับไปขยับไป
พี่เก่งบอกไม่ ไม่ค่อยชินมือเท่าไหร่ครับ ไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่ อึ๊บ ยังไงยังไง ไปไม่เป็นเลย คันนี้อยู่ที่หนึ่งล้านแปดแสนสองหมื่นบาทครับท่านผู้ชมครับ ผมว่าซื้อรถนี่ไม่ต้องซื้อราคาสูงหรอก แค่นี้ก็พอแล้ว ราคานี่เทียบได้กับร้อยสี่สิบเลยนะ สองร้อยรุ่นแปดเนี่ย เป็นไร ฮะ
ไม่มีไม่มี
พี่อาร์ตลองให้ดูหน่อยล่ะ เดี๋ยวให้พี่อาร์ตลองให้เดินมานี่เดินมานี่เดี๋ยวให้พี่อาร์ตขับ เกมไม่ถนัด control ครับ เดี๋ยวให้ซีอาร์ตลองดีกว่า เออ เออ เจ้าของแกเนี่ยลองสุดยอดแล้วเนี่ย โอ้ เอออุ้มดินไหม เร็วอยู่ดิ อ๋อ เออ เอ้ย เอ้ย เพื่อนกินดินเลย โดนเสียอาร์เล่นซะแล้ว จัดไฟแนนซ์ได้ครับคันนี้ครับ ไฟแนนซ์น่าจะจัดได้อยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านบาท อืม โอ้ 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 ลองโหดมากเลย โอ้ ตัวเดินแรงตัวเดินแรง โอ้ เออเดินขึ้นเฉยเลยไหม โอ้ถ้าอาจารย์ออดได้แบบนี้ไปนะ มันมือแน่ อือหือ โอ้ จุยกระจายเลย โอ้ โอ้ หนึ่งล้านแปดแสนบาทเอ้ยหนึ่งล้านแปดแสนสองหมื่นบาทครับคันนี้ครับ เออถอดถังตัวนั้นออกเหมือนรุ่นสิบเลยอ่ะเห็นไหม ถอดถังเก็บเครื่องมือออกนี่เหมือนรุ่นสิบเลยครับ โอ้ สุดจัดสุดจัด โอ้เร็วอยู่ดิ เอ เร็วอยู่ครับเร็วอยู่ครับ โอ้ คันนี้อยู่ที่ เก้าพัน ชั่วโมงครับ โอ้ โอ้ยแกลุยโหดแท้โอ้ โอ้ พี่อาเดี๋ยวลองรถโหดจริงครับ โอ้ตูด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  เพื่อนตูด ตูดเปื้อนแล้วพี่ ลองเต่ากระต่ายให้ดูครับ เรียบร้อยตูดเปื้อนเรียบร้อย เป็นรถตลาดมากครับตัวนี้นี่ นี่ หนึ่งล้านแปดแสนสองหมื่นบาท สนใจก็โทรมาสอบถามผมได้ครับศูนย์ แปด แปด สาม หก เจ็ด สาม สี่ สี่ เจ็ดครับโอ้ โอ้ลบลบลบ โอ้ ฮึบ นี่ โอ้ โอ้ โอ้โห ปึ๊บฮึบ นี่ ไม่มีสายเข้าครับเดี๋ยวรับโทรศัพท์แป๊บนึงก่อน